พอทีมอย่างเงียบ
พอทีมพอทีมพอทีมกูชุบอยู่เอาชุบเอาศพมาเอาศพกลับมา
ไหวไหวดึงศพมาดึงศพมันมา
ตายแล้วดึงมันเลย
เอาศพมาข้างหลังเอาศพมาข้างหลัง
อาร์ เค เปลี่ยนมีด อาร์ เค เปลี่ยนมีด อาร์ เค เปลี่ยนมีด อาร์ เค เปลี่ยนมีด
พี่อัพพี่อัพ
ปั๊มนี้ปั๊มนี้จะพังจะพังเจ็บดิเจ็บแล้วเจ็บแล้วจะพังแล้ว
กันเองแล้วกูจะพัง
ขึ้นแล้วเออไม่เป็นไรปั๊มไม่ดิมาซ่อมดิน้อง
ฮัลโหลไอ้อัพมันจะเรียกกรุ๊ปใหญ่มาเปล่าถ้าปิดไม่ได้ต้องต้องรีบหน่อยนะ
พี่เราจะพังขึ้นพี่
พังแล้วพี่พังแล้ว
พังแล้ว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 
หน้าหน้าจานดาวเทียมนะจานดาวเทียม
ปั๊มปั๊ม
มึงต้องรีบปิดแล้วเอาไปทิ้งเพราะถ้ากรุ๊ปใหญ่มันมาเดี๋ยวไม่ทันนะมึงต้องรีบยัดรีบเอานะกรุ๊ปใหญ่มันมาเดี๋ยวไม่ทันนะกูบอกเลยกูบอกเลยมันต้องมันต้องรอเรียกกรุ๊ปใหญ่มันอยู่แล้ว
ดักนี่ดัก
รถดักรถดัก
รถหน้าหน่อย
เพื่อนมันมาเติมเพื่อนมันมาเติมเพื่อนมันมาเติม
เออกูรู้แล้วก็รีบปิดรีบปิดแล้วเอาไอ้ศพนั้นไปทิ้งแล้วเอาเพื่อนที่มันมาเติมปิดแล้วเอาศพไอ้เหี้ยนี่ไปทิ้ง
ขับรถไปดักหน้ามันดิขับรถไปดักหน้ามัน
ดีดักดีดักดีดักเป็นไหม
หน้าหลังพ่อหน้าหลัง
แท็กเข่ามานะแท็กเข่ามานะ
เป็นไรดัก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 
เฮ้ย
ไว้หน่อยเขาจะมารับ
มึงดักคนละ
ข่าวพี่บอสข่าวพี่บอส
เฮ้ยลงลงไปอีกดิลงไปอีกดิ
คนแคสมาหมดแล้วพี่คนแคสมาหมดแล้วพี่
เอาคนแคสมามามาตรงมาตรงมาตรงไฟมาเร็วมา
ดักอีโมดักอีโมดักอีโม
ยัดไปพี่
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
มึงถอยรถออกมาดิมึงมึงอย่าให้มันปีนดิรถอ่ะมึงอย่าให้มันปีนดิถอยออกดิ
ระวังโดนเตะลงรถนะพี่ล็อกรถด้วย
เอารถออกเอารถออกเอารถออกจากตรงมันน่ะเดี๋ยวมันปีนรถเอารถออกไม่มันช้าแล้วเว้ยเดี๋ยวเพื่อนมันมาเติมเว้ยเฮีย
มึงไม่เอาออกวะน้อง
เฮ้ยมึงไม่ต้องเอาเอารถมาออเล่นเลย
ฮัลโหลมันเรียกเพื่อนมาอยู่รีบปิดรีบปิดรีบปิด
ดักอีโมดักอีโมดักอีโมได้นะดักอีโม
ดักอีโมคนนึงพี่อัพดัก
มึงก็ดักกันฝั่งหนึ่งด้วยดิไม่ใช่เอออีโมพี่อีโม
ถีบดิเออไม่ถีบอ่ะ
คุยกันดิพี่คุยกันดิ
ดักดักดักอีโมอีโม
เอ
อบอสไอ้บอส
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
อุ้มคาตีน
ไม่จกนะไม่จกไม่จก
อย่าอย่าอย่าจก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 
พี่เอาไปทิ้งไกลๆนะ
ฮัลโหลเอาอุ้มมันคาตีนไหมจ้าแล้วก็ไปกรุ๊ปใหญ่ไปหาไฟใหญ่แล้วเอาไอ้เจ้านั้น
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่
เอาเหรอทำไมวะ
มารับคนหนึ่งมารับคนหนึ่งต้องทิ้งไกลๆเลย
เราต้องอยู่แถวๆนี้ป่ะเพื่อที่จะเฝ้ามันไว้
ไปพี่มันมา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 
เอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้งแล้วไฟใหญ่เอาศพไปทิ้งไกลๆเอาศพไปทิ้งไกลๆไปทิ้งตามตอกแล้วมาไฟใหญ่
แล้วมันมาแล้วมันมานะ
ฮัลโหลไฟไปไฟก่อนไอ้ศพน่ะเดี๋ยวค่อยไปทิ้งเอามาไฟก่อนแล้วก็ไปทิ้งไกลๆแล้วไฟเฮ้ยหาไฟใหญ่ดิ
พวกพวกเรามารวมก่อนก็ได้มารวม
เนี่ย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 ปั๊มปั๊มไดโนเสาร์เอาดิ
เออปั๊มไดโนเสาร์มา
ฮัลโหลข้างหลังข้างหลังแท็กดำแท็กดำวิ่งไปแล้วปั๊มขี่แล้วปั๊มไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ขี่ตามมาจะโดนอะไรก็ช่างมาปั๊มไดโนเสาร์ก่อน
ฮัลโหลมาเล่นเลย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 
ปั๊ม
รีบมารีบมาอย่าเพิ่งลงรอรอพี่อัพฟังฟังฟังพี่อัพนะฟังเสียงพี่อัพนะ
รอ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 
เฮ้ยไอ้ศพนั่นน่ะเอาไปทิ้งก่อนทิ้งแล้วเอามาเล่น
ไปรถผม
เฮ้ยอย่าลงนะมึงอย่าอย่าอื่น
รถพังรถ
เฮ้ยรถเพื่อนพังรถเพื่อนพัง
เออมันก็จะพังเหมือนกัน
ไอ้ผมแอบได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 ้แอบได้แอบได้
อัพฟ้องหน่อยเออ
เอ้ยเฮียรถกูพังว่ะ
ตรงไหนพี่ช็อปพี่ตรงไหน
ลงลงเลยลงเลยหน้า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 ปั๊ม
ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพานนะ
โจโจ
ไปสะพานไม่ได้อัพต้องเล่นตรงปั๊ม
ไม่ได้ไม่ได้ลงลงปั๊มปั๊ม
ไอ้ลงที่เดียวกันลงที่เดียวกันหน้าปั๊มไดโนลงที่เดียวกันหน้าปั๊มไดโนหน้าปั๊มไดโนหน้าปั๊มไดโน
ปั๊มไปลงลงเลยลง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 เลยลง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 
อย่าลืมนะกักศพด้วยนะ
ข้างหลังนะไกลๆนะไกลๆนะ
กักศพนะ
ไกลๆไกลๆ
พอทีมอย่างเงียบ
พอทีมพอดีพอดีกูชุบอยู่เอาชุบเอาศพมาเอาศพกลับมา
ไหวไหวดึงศพมาดึงศพมันมา
ตายแล้วดึงมันเลย
เอาศพมาข้างหลังเอาศพมาข้างหลังเอามาข้างหลัง
ดึงเลยดึงเลย
เพื่อนอยู่เอาศพไปเอาศพไปเอาศพมา
ช่วยเพื่อนช่วย
ตรงแท็กเอาศพไปตรงแท็ก
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
อาเคเปลี่ยนมีดอาเคเปลี่ยนมีด อาเคเปลี่ยนมีดอาเคเปลี่ยนมีด
พี่อัพพี่อัพเอา
มึงเหยียบดิ
เอาไว้ลงๆเอาไว้ลงๆเอาไว้ลงๆเอาไว้ลง
เฮ้ยอาเคเปลี่ยนมีดหน่อย
ขอคนกันศพอีกหน่อย
อาเคเปลี่ยนมีดหน่อย
สี่คนสี่คนมีสี่คนมีสี่คนอยู่ถูกกู
ไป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 อัพไปอัพมึงไปอัพมึงไปเดี๋ยวกูอยู่ดูเองไป
เอาศพเพื่อน
รวมขวารวมขวาขวาขวาเห็นปะขวาขวาแท็กดำแท็กดำมันจะมาจะมา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเข้าไปเลยข้างหน้าไปเลยฮะ
สวยสวยกักศพด้วยกักศพด้วยเอาศพไป
ฮัลโหลฮัลโหลอาเคเปลี่ยนมีด
ฮัลโหลมึงเอาศพออก อี เอ็ม พี ทำเหี้ยอะไรข้างบนเขาว่าให้เอาออกไป
อย่าอย่าให้มันทำรถไฟ
เอาศพมาใน เอ็ม พี ดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ได้ไหมพี่
ตายตายตายสุดซ้อสุดซ้อสุดซ้อเลย
ฟ้อก่อนฟ้อก่อนอย่าอย่าอย่า
ฮัลโหลดันไปดันไปดันไป เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดดันไปอีกดันไปอีกเฮ้ยมันรีข้างบน
ไหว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 ได้เยอะได้เยอะ
มันหนีมันหนีมันจะหนีเฮ้ยมาตรงนี้หน่อยฮัลโหลฮัลโหลหลังปั๊ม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 หน่อย
หลังปั๊มหลังปั๊ม
เฮ้ยใครมีรถขับตามไปนี่มันขึ้นเขาหลังปั๊มไปแล้ว
ไอพี่เราได้เยอะจัดพี่เยอะจัดข้างหลังข้างหลัง
มันจะลง
ได้เยอะมาก
มันลงนะมันลงนะเนี่ยมึงอีโมหน่อยโง่
เดี๋ยวกูชุบมึงมึงเกิดขึ้นแล้วมึงมึงรีคนนึง
วางแคนกด X กด X ผมวางไปแล้ว อี เอ็ม พี อ่ะ
เราได้หมด
กด X
วิ่งมาหัวขาวหัวขาวบอลอ่ะเอา
อย่าจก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 
ฮัลโหลมันขับหนีไปแล้วคนนึงอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
ใจเย็นอย่าเพิ่งบัฟนะหมดหรือยัง
ฟังอัพกับพี่ช็อปหน่อยฟังอัพพี่ช็อปหน่อย
ติดมือติดมือเงียบเงียบเงียบ
พี่แป๊บนึงต้องรอต้องรอเราห่อเลยไม่ได้นะพี่เราต้องรอเพราะว่าเปิดเปิด อี เอ็ม พี ไว้
มีฮาคิอยู่ไหมอ่ะพี่
ใช่
ใครวาง อี เอ็ม พี
รอก่อนก็ได้ซ่อมซ่อมรถรออ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ได้มันได้แต่มันได้ไม่หมดอ่ะมึงได้เยอะปะ
เยอะพี่เยอะ
พี่
เยอะ
พี่เยอะเยอะ
มันหนีไปได้อยู่อ่ะกูเห็นอ่ะมันมันหนีไปตรงเขากังหันมันไม่มีอ่ะใครมีใครว่างมีรถตามไปดูดิ
ผมไปดูให้
มันวิ่งตีนเปล่าอุ้มอุ้มเพื่อนไปอยู่อ่ะ
ให้พี่ผมไปดูให้พี่
ไม่มีศพฮัลโหลมีศพถือศพไปเลย
คาวอคาวอคาวอฮัลโหลคาวอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่อปั๊บกันนะ
ฮัลโหลเออมึงเซ็ตรถไว้เตรียมห่อเตรียมห่อนะเตรียมห่อนะ
พี่พี่ฟังผมพี่ฮาคิกี่นาทีฮาคิกี่นาทีคิวรู้ป่ะฮาคิกี่นาที
อ่าฮาคิประมาณ
ฮัลโหลกลับมาห่อดิกลับมาห่อดิกลับมาห่อดิเฮ้ยตรงนี้อีกสองศพเฮ้ยตรงนี้อีกสองศพสามศพเนี่ยฮัลโหล
ใครไม่มีศพ
ไอพี่พี่มันเอาเอาศพเพื่อนมาทิ้งพี่
ศพดิ
มามาจะหอมกันมามาตรงกลางมาตรงกลาง
เอาศพมาให้หมดเอาศพมาให้หมดไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง
ตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
เฮ้ยเนี่ยอีกศพนึงเนี่ยอีกศพนึงเนี่ยอีกศพนึงเนี่ยเอามาให้หมดเลยมันต้องอุ้มคันละคนแล้วขึ้นเขาฟังกู
รอเบรกเอาไอ้รอรอรออีพีหมด
ศพหลุดศพหลุดศพหลุดระวังศพหลุด
ห่อห่อ
มีใครไม่ได้ถือศพผมยังไม่ได้ศพเลยพี่
พี่พี่ห่อไม่ได้พี่
จ้าจ้ามา
จ้าจ้ามากับพี่พี่
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอารถมาก่อนมันนึง
รอรอรอดิรอรอรอ
เอาศพ
ก็ให้ยืนรอกันหมด
รอ อี พี รอ อี พี ได้รอ อี พี ได้
นะสิ่งที่พวกมึงทำ
ไม่แล้วไม่อุ้มไปอ่ะน้อง
ใครไม่มีศพไปเซ็ตหน้าคุกรอหน้าคุกรอแหกคุกเพื่อนใครไม่มีศพ
ไอคิวเงียบคิวเงียบก่อนไอสัตว์แป๊บนึงไออัพเอาไงต่อ
พี่พี่รอ อี พี หมดฟังผมรอ อี พี หมดพี่
ไม่แล้วมึงไม่ห่อเหรออัพ
ไม่พี่ฟัง
รอ E ไม่พี่รถมันขับไม่ได้พี่
ขับไม่ได้
ขับไม่ได้ อี พี พี่ต้องรอ อี พี หมดพี่รอก่อน
หมดแล้วหมดแล้วอันนึงรออีกลูกนึงอย่าเพิ่ง
หมดแล้วเหรอ
อย่าปลดนะ
ผมมีอาคีผมมีอาคีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเด้งคุกมาสองคนนะ
อย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจหมอหมอหมอ
ไอไออัพอัพศพอยู่ข้างหลัง
เด้งคุกมาสองคนนะ
แล้ว อี เอ็ม พี มันทำเหี้ยอะไรอะไรของมันเนี่ย
รถพังพี่รถพังรถพังพี่รถพัง
พัง
ทำมารถพังพี่
ศพ
ไม่นี้ใหญ่จังวะ อี พี ไม่นี้ใหญ่
ขึ้นรถไม่ได้พี่ต้องห่อก่อน
อันนี้จะหมดแล้วห่อเลยไหมพี่อัพไอ้อันนั้น
ฟังฟังฟังมามามาหอมกันพร้อมยัง อี พี ยังไม่หมดเลยคิวยังไม่หมด
ยังพี่ยังเลย
ไอ้จ้าจ้าศพอยู่ไหนจ้าหาไม่เจอจ้า
พี่ไปส่งเบิกรถ
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆไม่แต่รถมันต้องคันละคนนะเว้ยเฮ้ยฟังกูนะเว้ยเขาเนี่ยเขาเหมืองเขาโคเคนเขาอะไรเขาค่ายทหารอะไปเลยแยกกันแยกกันไปคนละเขาเลยนะเว้ย
พี่พี่ชอบพี่ชอบผมไม่ลากนะพี่ผมเป็นพี่ผมมีอาคีผมมีอาคีนะผมมีอาคีนะพี่ผมผมมีอาคีพี่ชอบฟังพี่เอาแผนเดิมไหมเอาแผนเดิมไหมที่เรา
ไม่มึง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 ตัดสินใจเลย
อ่าได้ฟังกูนะอ่ะห่อห่อเลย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 ห่อห่อห่อกันห่อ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 ใครไม่ได้ห่อ
เปิด
มากู
ขาศพนึงขาศพนึง
ไม่ต้องเปิดซ้อมแล้วเปิดเดี๋ยว
ห่อห่อสิห่อสิเฮ้ยห่อห่อเลยห่อเลย
ไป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 กูมีอาคีนะกูมีอาคีนะใครจะเออใกล้เออบอกกูไม่รอดบอกกูมาแล้วเรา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 รวมกัน
ไปส่งตลาดหรือว่ายังไง
มาซ้อมมาผมซ้อมมาผมซ้อมมาผมซ้อมไม่ได้ลากใช่ไหมมาผมซ้อมไม่ลากมาผม
พี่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 มีห่อพี่ลากพี่ลาก
ไอเจฟอยู่ไหนเจฟ
ซ้อมไปลากซ้อมไปลากอัพต้อง
ไอ้มันขี่รถมาบัมแล้วนะ
เดี๋ยวว่าไม่ไปเลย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 ไปชนคนเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
มันชนคนอ่ะ
ชนคนเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
มันชนคน
คันนึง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 โหล
แล้วมึงไม่มีรถเหรอ
ไม่มันมันไม่ได้หายเว้ยมันมันเด้งมัน
ไม่แล้วมึงไม่มีรถเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอารับด้ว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 ย
ไม่ทำไมอยู่ดีๆได้ลากคันละสองคนไอ้ยังไม่มีรถเหรอ
ใช่ครับพี่ไม่มี
ไม่มี
แล้วรถส่วนตัว
แยกมาแยกมาแยกมาเอาไม้กูตกหนึ่ง
โอ้โหยอะไรของมึงวะยะ